안 녕 하 세 요
안 녕 하 세요 พวกเราอันนี้อันนั้นเย้
อันนี้อัน
วันนี้เราก็จะมา react ด้อมจิเออเนาะ
เกา <laughs> วันนี้เราจะมาชวนติ่งด้อมเกาค่ะ วันนี้เราจะมาดู MV ของ
พี่เจบี เย้โอ้ยเสียงหาย ที่รักของน้องเอง
เพลง BTW
Featuring Jay Park Park
Park
ยะ
โอเค
ไปดูก่อน ตื่นเต้นเลยก่อน โอ้ โอ้ MV ใหม่ โอ้โห ภาพสวยมาก
นี่ว่ะ
อ๋อ ที่อยู่บนหลังคาบ้าน
ที่ วางไว้บนรถ
อ๋อ
เออ ในพาร์ค
เอ๋ ผู้หญิงเยอะจังเลย
เออ
โอ้ ชีวิต Oh my god oh no no โอ้ อ๋อ ดีแล้วค่ะ โอ้ยหลุดมองแบบนี้
อันนี้คืออยู่ค่ายกับเจบาป่ะ
อืม
อ๋อ
ดีแล้วที่ไม่มีผู้หญิงมาผัวพัน
มีแต่โฟพันเจปา
ดีแล้วค่ะพี่เจปาร์คดีแล้วค่ะ ใจหนูเป็นตาตุ่มเลยนะเมื่อกี้อะ
หัวใช่ไหม
ไม่ดีเลย
เมนอีฟ
อืม <laughs> ใช่ เฮ้ยมันเป็นแบบเพลงแนวพี่บีเลยอะ
อืม
ฮิปฮอป
รู้สึกเหมือนกัน
อืม ชอบ ซารางี
แต่ เจบีดู เจบีดูบึกบึกขึ้นมา
ใช่พี่เขามีน้ำมีนวลมากขึ้น
ใช่ไหม เออเออ
โอ้ยคิดถึงจังเลยอะ
คิดถึงไหม
ที่สุดในโลก
อันนี้คือเพลงแรกตั้งแต่ ย้ายค่ายใหม่ปะ
เพลงที่สอง
แต่ก่อนหน้านี้
ใช่เปล่า ใช่มีเพลงก่อนหน้านี้แล้วเพลงหนึ่ง
แต่ว่าไม่ได้อยู่ค่ายเจบีพาร์คปะ
แค่นี้แหละ
แต่นี่เป็นอัลบั้ม
ใช่แต่อันเนี้ยเป็นอัลบั้ม
อ๋ออัลบั้มเลยมินิ
ใช่
อัลบั้ม
อัลบั้มอะ <laughs> เราก็ไม่รู้รายละเอียดแต่ว่า สั่งไปแล้ว
โอเค รู้เรื่อง ต้องมีอันนี้ป่ะ unboxing
เอ๊ะ มันก็จะเยอะไป
อยากดูไหมคะ ถ้าอยากดูก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะ ถ้าอยากดู unboxing จากเรา หาทำ
นั่นแหละชอบ MV ตกใจที่รถแบ่งบ้านไปอะจริงๆ
แต่สวย
แต่ภาพสวยมาก
อืม
แต่ค่อยไปดูนะเพลงที่หลังแล้วกัน รู้สึกว่า MV เกือบจะไม่ไหวแต่ว่าไหวอยู่
ไม่ไหวอยู่เพราะว่าเจบีไม่ได้ยุ่งกับผู้หญิง
ใช่ ใช่ไหว
ได้อยู่อันนี้
ได้เพื่อนแหละเราเป็นเพื่อนกันแหละพี่บีเนาะ ก็ <laughs> ว่าเขาให้เป็นแค่เพื่อนอะ
หมายถึงแฟนคลับอะเหรอ
พี่บี เราทำให้ตายแค่ไหนเราก็ได้แค่เพื่อนทุกคน
หรอพี่เขาเจบีเคยพูดไว้ใช่ไหม
ใช่เราคือชินโกะ
ไม่อยู่นะแล้วถ้าสมมติมีเคยมีแฟนคลับแบบเล่นมุกแบบจีบจีบอะไรอย่างงี้ป่ะแล้วเขา
ก็ชินกุ
เหรอขอแต่งงานนะ
ชินกุ
โอเค เร็วแร่
เออใช่เราคือชินกุ
แร่ที่สุด
อย่า
คนนี้
<laughs> ยังไงก็ฝากเพลงของพี่บีด้วยนะคะเพลงBTW น่าจะใช่โอเคก็
มันย่อมาจากอะไรอ้าว
ไม่รู้เลยทีเนี้ย
ไม่รู้ สรรหาถามอีกแล้วถ้าใครรู้ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ
โอเคก็ฝากพี่บีด้วยค่ะแล้วก็ฝากช่องเราด้วย
ฝากช่วงนี้ด้วยนะคะเพราะว่า วิวชวนติ่งน้ำเกาคือโอเค ช่วยกดไลค์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำช่วงนี้ต่อนะคะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย